สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสีเดียวทั้งเกมครับ สีในวันนี้ก็เป็นสีแดงครับทุกคน รหัสผมปืนที่เป็นสีแดงอ่ะน้อยมากเลยครับ ที่ผมเห็นก็มีอะไรอ่ะ SKS P90 MP40 AK ครับ แล้วก็ ฟาร์มาสครับทุกคน แล้วก็ไอ้นู้นด้วยครับกอซ่าครับ ผมมีไม่เยอะครับทุกคน คลิปในวันนี้ก็เลยมีแปลว่าปืนที่จำกัดหน่อยอ่ะ ไม่ค่อยมีปืนเล่นเยอะเท่าไหร่อ่ะ มาครับ ตอนนี้เราก็อยู่แบบอะไรจะไม่ได้แล้วทุกคน มาครับ โอ้โห มีคนตามมาด้วยทุกคน มีปืนด้วยครับทุกคน ปืนทอมสันครับ ที่ผมเล่นได้วันนี้ มีไม่ค่อยเยอะครับปืน มีนิดเดียวเองอ่ะ อุ้ย มีคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนทุกคน ปืนด้านล่างปืนอะไรอ่ะ เอ้ย M60 แล้วก็ UMP โอ้โห เสียดาย โอ้ย ไม่ได้เล่นอ่ะ เอ้ย เฮ้ย SKS สวย สวยครับ ผมเป็นคนเลือกทุกคนนั่นน่ะ เสียดาย ผมไม่มีปืนชาร์จ อุ้ย ได้แล้วทอมสัน สวย มาทุกคน ผมได้ทอมสันละ เดี๋ยว ผมไม่มีเกราะไม่มีหมวกทุกคน เดี๋ยวไปหาหมวกกับเกราะก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวผมตายทุกคน ผมไม่กล้า ผมตัวยิ่งบางๆอยู่ ไป ไม่ใช่ พี่ทอมสันอีกบอหนึ่งสวย ทุกคนช่วงนี้คนดูผมน้อยมากเลยอ่ะ ไม่มีคนดูเลย อุ้ย ได้เคแล้ว สวย ผมจะทิ้งปืนที่ไม่ใช่สีแดงอะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นไม่สีเขียวก็สีเหลืองครับทุกคน สองสีนี่แหละ ไม่รู้ว่าสีอะไร เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ เฮ้ย ทุกคนดูบวกกันเลย ด้านหน้าบวกกันเสร็จแล้ว อุ้ย เมื่อกี้ขวามือมีคนยิง เดี๋ยวเราเอาด้านหน้าก่อน เฮ้ย แต่สวย ยืนพันยาอยู่เพื่อน เก็บของดี ไม่ค่อยมีปืนอะไรใช้เลยตั้งกระเบิดไป โอเค เมื่อกี้ตอนที่ผมจะเข้ามาใช้ตัวนี้อ่ะ เหมือนว่ามีคนอยู่ขวามือเมื่อกี้นะ ที่ผมเห็นนะ แต่ตอนนี้เขาไม่รู้ไปไหนแล้ว ปืน AW เหรอ ไม่เล่น อุ้ย คนนั้นอะ ยิง เจ็บ เจ็บ อุ้ย ไปไหนเพื่อน ไปไหนจ้า ดูดม้าก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไปไปไป วิ่งเร็วแล้ววันนี้ มาเละ โอเค แต่สวย ได้มา2คิวแล้วทุกคนต้นเกม ถือว่าเปิดมาได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ได้อยู่ครับ <laughs> ได้อยู่ ไปทุกคน จะมีคนอีกไหมอ่ะ อุ้ย มี ด้านหน้าแล้ว เห็นแล้ว ยิง โอ้โห ไม่ตาย เสียดาย มีระเบิด เฮ้ยปาระเบิด สวยเฮ้ยไม่ดูน่ะ เข้าไปชาร์จเลยแบบนี้ มาแล้วน้องสาวยิงอุ้ยไอ้วะอุ้ยอุ้ยเสียดาย ผมโดนเขายิงโอ้ตัวด้านหลัง โอ้โคตรเสียดายเลยทุกคนเมื่อกี้โดนตัวข้างหลังยิงอ่ะโอ้ไม่น่าเลยผมเมื่อกี้ อะไรอ่ะเสียงข้อความเข้าเมื่อกี้ โอ้ไม่น่าเลยทุกคน เสียดายอ่ะ โอ้ เขาใช้ตัวในรีว่าไอรีแล้วไม่จำไม่ได้แล้วที่มันยิงทะลุไอวอลเป็นตัวผู้หญิงอ่ะโอ้โคตรเสียดายเลย โอ้โหว่าดีว่าไม่มีปืน เอาเฮ้ยปืนดีด้านล่างโดนฟาร์มหมดแล้ว เฮ้ยโดน บ้านไม้มีคนไหมอ่ะเอ้ยมีปืนไหมโอ้ไม่มี โอ้ดูทรงว่าโดนฟาร์มหมดแล้วไม่มีปืนแล้วแหละผมคิดว่า โอ้ ไปมาบ้านหลังนี้ก่อนเฮ้ยปืนได้อ่ะโอ้ตัวก้อนสวยต้มสัน โอเค เฮ้ยพลาสมาสวย แต่อุ้ยอะไรผมจะตั้งตู้เย็นอ่ะทุกคน ผมจะตั้งไอเทมนี้เหมือนตู้เย็นเลยแต่ผมดันไปตั้งไอวอลอ่ะโอ้โหก็เสียดายเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้ยังไงอ่ะไม่มีไอวอลเล่นละ ด้านหน้ามีเกาะสองโอ้สวยด้านหน้ามีเกาะสอง เก็บเกาะสองก่อนดีกว่า เปิดโดนไป มีคนอีกไหมอ่ะผมว่าน่าจะมีนะอุ้ยมี โดนไปแล้วโดนไปแล้วเดี๋ยวผมตามไปขอเก็บเกาะสองแป๊บนึง อุ้ย ปืนระเบิดปืนไฟสวย ทวนนั่นน่ะ ชั้นสองยิง โดนไหมอ่ะ โอ้โหไม่โดนเลย ไม่โดนแหละแต่ไม่ได้ไม่สร้างความเสียหายเลยอ่ะ โคตรเสียดาย เฮ้ยย่องดีกว่าทุกคนเผื่อเขาไม่ได้ยินเสียง ย่องย่อง เฮ้ยบนบ้านชั้นสองเฮ้ย OP90 สวย เขาอยู่บนบ้าน ไปแล้วไม่รอแล้วเอ้ยมีตัวเพิ่งโดดมา เฮ้ยตั้งกระเบิดสวยตัวผู้หญิงโอ้เธอ เข้ามากระสุนทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคโดนแล้ว ยิงโอ้ยไม่โดนเอ้ยโอ้โหยิงไม่โดนอ่ะทุกคนเป้า EP40 เฮ้ยเฮ้ย กดผิด ผมจะพูดว่าเป้า P90 โคตรโคตรบานเลยเขาโดนไปแล้ว นุกสวยแต่ โอ้คิดจะรอดอ่ะน้องพอดีโอ้ควางพี่มันดีอ่ะน้อง น้องคงจะรอดยากสักหน่อยอ่ะ โอ้ควางพี่ดีเกิน เฮ้ยบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตแล้วบิ๊กฟุตขวามือยิงอุ้ยนัดละ9อะไรครับเนี่ยโอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยแปลงร่างเป็นลิงเหรอ แปลงร่างเป็นลิงเหรอสวยแต่ โอ้ อุ้ยอุ้ยมีตัวขวามือเมื่อกี้นัดละ9ทุกคนปืนอะไรพลาสมา โคตรเบาเลยแต่ดีที่ยิงรัวอยู่ เขายังอยู่ไหมทุกคน อยู่ไหนวะ ห้อยแล้วมาแล้ว ยิง ไอ้วัวก่อน ใจเย็นดิ เอาไประเบิดไปกินน้องระเบิดน้ำแข็งเอ้าตายแล้วเหรออุ้ยตายเร็วเกิน อุ้ย โอเคไปได้ปืนไฟละเฮ้ยเหมือนว่ามีตัวโดนกับระเบิดไหมอะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมตั้งตรงไหนอะทุกคน จำไม่ได้ละ วันนี้ทุกคนผมก็ได้มา6คิวแล้วครับ คนก็เหลือ22คนรวมผมด้วย กด skill โดน เผื่อมีคนทุกคน โดนจะได้พุ่งไป ไม่แน่ใจว่ามีคนไหมน่าจะไม่มีแหละถ้ามีป่านี้โดนพุ่งไปแล้วอะไม่มีคน ว่าไม่มีคนเฮ้ยวงบีบแล้วเข้าวงดีกว่าทุกคน โอ้ทุกคนพูดแล้วพอผมลงคลิปคนดูประมาณ1คน2คนเองอ่ะ ติ๊กนู้นเอ้ยมีตัวด้านหน้าโอเคตาย YouTube ปิดกั้นหรือยังไงอ่ะไม่มีคนดูเลยเสียดาย โอ้ผมไม่น่าอุ๊ยกดผิด ผมไม่น่าทิ้งแบบว่าไม่ได้ลงคลิปประมาณเกือบเดือนอ่ะทุกคนรอบนั้นอ่ะคนดูก็เยอะอยู่นะสำหรับผมประมาณ500-600อ่ะ สำหรับผมก็เยอะเลยนะแต่พอผมไม่ได้ลงประมาณเกือบเดือนอ่ะแล้วพอผมกลับมาลงใหม่รู้สึกว่า คนดูหายหมดเลยอ่ะโคตรเสียดาย ไม่เป็นไรผมก็ไม่ท้อแล้วทุกคนผมก็ทำคลิปต่อไปอ่ะครับ เฮ้ยมีตัวด้านหน้าอีกแล้ว โดนพุ่งไปแล้ว อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเขาก็ใช้โดรนด้วย ด้านหน้าเลยอุ้ยมาแล้วน้องอยู่ไหนอุ้ยตัวเดิมไหมอ่ะตัวเดิมตัวเดิมทุกคนมาแล้ว อุ้ยไอวอ อุ้ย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 ใจเย็นดิใจเย็นดิไอ้ใจเย็นดิ เขามาแล้วมาแล้วเขาไม่เห็นยิงโอเคหัวแต้น้องสาวน้องสาวคนเดิมเลยอ่ะ น้องสาวของพี่ <laughs> โอเคอุ้ยของก็ฟูอยู่นะ MP5 เวล 3เหรอ นั่นแหละว่าทำไมโคตรรัวเลย รถไปไหนแล้วพี่ฟูดอ๋อเนี่ยโอ้โหดูไม่เห็นเมื่อกี้ ไปทุกคนเราไปหาคนกันต่อครับ ทุกคนผมเจอคนแล้วด้านหน้าเลยโดนอนุแล้วชน ยิงหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนเลยบ้าวนบาน ยิงโอเคโอเคแต่สวยเด็กผี สวย ตอนนี้ได้มา9 คิวแล้วเมื่อกี้ตอนที่ผมจะเจอเขาอ่ะเหมือนเห็นคนเขายิงกับอีกคนอยู่นะ แต่ไม่แน่ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะนี่นะเขายิงกันทางนี้ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าอีกคนเขาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อนู่นเห็นแล้วไกลๆเลยยิงโอเควัดกันไปเลยวัดกันไปเลย วัดกันไปเลยดิน้อง พี่ใจอยู่แล้วพี่วัดกันไปเลยอ่ะใครหมูใครจ่าน้อง เฮ้ยทุกคนผมพบคนด้านหน้า เฮ้ย ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยเห็นแล้ว
เอ้ยเนี่ยอยู่ไหนอะอยู่บนป้อมเหรอทุกคน ไม่แน่ใจอ่ะเฮ้ยบนป้อมจริงอ่ะบนป้อม เมื่อกี้เล่นพันโอ้ไกลๆก็มีทุกคนยิง โอ้สวยแต่หนึ่ง โอ้โหนัดละ7นัดละ18ทุกคน โอ้โหโคตรเบาเลยอ่ะ เล่นครับเนี่ย โอ้เจาะไม่ได้เลยทุกคนพลาสมามันร้อนเดียวทุกคนเสียดาย แต่ไม่เป็นไรวงอยู่ใกล้ๆผม วงไม่ไกลมากเลยทุกคน เดี๋ยว หวังว่า ขวามือจะไม่เกมนะนู้นผมมาแล้ว โอ้โห นัดละ7แล้วนัดละ7นัดละ9ทุกคน โอ้ แรงครับเนี่ย โอ้ยิงเยี่ยก่อนทุกคน นู้นออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห78 78 79โอ้โหโอ้โคตรเบาเลยอะครับทุกคนอุ้ยอุ้ยเจาะเจาะเจาะทุกคนเจาะอุ้ย ปืนร้อนแล้วทุกคนปืนร้อนแล้วเสียดาย ปืนร้อนแล้ว อุ้ย ขวามือยิงขวามือยิง อีใจเย็นดีขวามืออุ้ยขวามือตายแล้ว โอเคเหลือที่บ้านแล้วก็ ตรงหน้าผมหนึ่งตัวโอเคครบแล้ว โอเค อย่า มาดิเพื่อน ไปต้นไม้ก่อนทุกคน โอเคแล้วก็ไปต้นนู้ ไอวอด้วยสวย ออกมาดินู่นนู่นต้นบ้านขวามือ เห็นแล้วแล้ว โอเคออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห โหไอวอโคตรเร็วเลย เจาะไหมวะเจาะดีเจาะดี เจาะดีเจาะดี ยิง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 ไม่โดนไม่โอ้ย โอ้ยย่าสวยไม่เดียวเลยทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับโดนเม็ดเดียวเลยผมเสียดาย